ว่ากันว่าหากใครบูชาตรามหาเดชสำเร็จทุกเรื่องดังที่ตั้งสัจจะอธิษฐาน เป็นมหาเดชานุภาพ มหาเดชบารมี แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นปฐม สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องเรามี ดวงตรามหาเดช สัญลักษณ์แห่งชัยชนะของทัพกรุงธนบุรี ที่ระลึก 250 ปี กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร วัดอรุณราชวรมหาวิหาร มาให้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amuletpura อีกเช่นเคยนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ค่ะก็คือ ดวงตรามหาเดช รุ่นมหาบารมี มหาเดช ที่ระลึก 250 ปี กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ออกที่วัดอรุณราชวรมหาวิหาร เมื่อปี 2561 ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของดวงตรามหาเดชนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่กล่องเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับกล่องของดวงตรามหาเดชนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสัญลักษณ์ของวัดอรุณค่ะ และมีตัวอักษรเขียนไว้นะคะว่า รุ่นมหาบารมี มหาเดช วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร กองทุนการศึกษา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เกี่ยวเนื่องกับกองทุนการศึกษานะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างดวงตรามหาเดชรุ่นนี้ เพื่อนำปัจจัยไปสมทบทุนการศึกษา แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนักเรียนและนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ เนื้อนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้าทองทิพย์ค่ะ จัดสร้างเพียงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นค่ะ มาชมความงามของเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้าทองทิพย์กันค่ะ ให้เห็นการสะท้อนของแสงนะคะ งามมากๆเลย สีตัดกันมากเลย ด้านล่างนะคะของดวงตรามหาเดชจะมีอักษรเขียนไว้นะคะว่า มหาบารมี มหาเดช มาชมด้านหลังของเหรียญกันต่อค่ะ สำหรับด้านหลังของเหรียญค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ของวัดอรุณ พร้อมทั้งมีการตอกโค้ดและหมายเลขกำกับค่ะ รวมถึงอักษรเขียนไว้นะคะว่า วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร 250 ปี กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร 2561 ซูมให้เห็นใกล้ๆกันนะคะ โค้ดและหมายเลขกำกับค่ะ เหรียญงดงามมากๆเลยค่ะ หมุนให้ชมขอบเหรียญกันนะคะ เหรียญนี้ก็คือเนื้อทองแดง รมดำ หน้าทองทิพย์ จะเห็นว่าเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหน้าจะเป็นรมดำ ขนาดของเหรียญนะคะ จะมีความสูง 3.6 เซนติเมตร กว้าง 2.6 เซนติเมตรค่ะ ดวงตรามหาเดชนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของทัพกรุงธนบุรี ดวงตรานำทัพที่ประดิษฐานอยู่บนธงรบของพระเจ้าตากสินมหาราช มหาราชชาตินักรบ เปี่ยมด้วยพุทธคุณแห่งชัยชนะ ความสำเร็จ มีอานุภาพป้องกันการกระทำคุณไสยตามความเชื่อแบบโบราณ หากเอ่ยชื่อถึงสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือที่เรียกกันอย่างสามัญว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลายต่อหลายคนย่อมนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในการกอบกู้เอกราชของราชอาณาจักร การที่ทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง ภายหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่ข้าศึก ของกองทัพกรุงอังวะ และกองทัพผสมในปี 2310 และอีกในแง่หนึ่งนั้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมไทยไม่ว่าจะอยู่ในยุคอดีตหรือปัจจุบัน ย่อมมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงและผูกพันกับเรื่องราวของวิชาอาคมไสยเวทพุทธาคม โดยเฉพาะในเรื่องของการรบทัพจับศึก ก็มีพิธีกรรม มีความเชื่อ และมีการใช้อาคมไสยเวทต่างๆ รวมถึงพุทธคุณเข้ามาประกอบเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับค่ายทหารและกองทัพที่จะมุ่งหน้าออกไปต่อสู้ สำหรับกองทัพกรุงธนบุรี หรือแต่เดิมในจำนวนหนึ่งนั้น เป็นกองกำลังของเมืองตาก ได้มีสิ่งสำคัญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำกองกำลังนั้นก็คือธงนำทัพ ที่ในเวลาต่อมาถูกขนานนามว่า ธงดวงตรามหาเดช สำหรับดวงตรามหาเดช เป็นตราธงประจำกองทัพของพระเจ้าตาก ซึ่งท่านได้อัญเชิญมาจากพระครูวัดเขาแก้ว แขวงเมืองตาก ซึ่งเป็นอาจารย์ของพระเจ้าตาก มีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานและไสยศาสตร์ ที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น มาไว้เพื่อบำรุงขวัญและปกป้องกองทัพ ธงดวงตรามหาเดชนี้เป็นที่เลื่องลือมากในด้านความศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันภยันอันตราย และภูตผีปีศาจ คุณไสยกระทำ มีความเชื่อกันว่าดวงตรามหาเดชเป็นดวงตรานำทัพปักไว้บนธงรบของพระเจ้าตากสินมหาราช ตรานี้เป็นรูปของพญาครุฑทรงจักร อัญเชิญเพชรเปล่งรัศมี ตรงกลางของเพชรมีเครื่องหมายอุณาโลม อันหมายถึงความสำเร็จ เจริญ รุ่งเรือง ดวงตรามหาเดชนี้หมายถึงความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง เป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ และทรัพย์สินเงินทอง ตลอดจนความผาสุก สิริ สวัสดี ความเป็นมงคลทั้งครอบครัวและบริวาร แก้อาถรรพ์ ปราบศัตรู แพ้ภัยง่ายดาย ใครบูชาตรามหาเดชสำเร็จทุกเรื่อง ดังที่ตั้งสัจจะอธิษฐาน เป็นมหาเดชานุภาพ มหาเดชบารมี แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นปฐมค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ให้ชมดวงตรามหาเดชรุ่นมหาบารมีมหาเดชที่รฤก 250 ปีของวัดอรุณ แบบ รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง รมดำ หน้ากากทองทิพย์ค่ะ ด้านหลังก็จะมีการตอกโค้ดพร้อมทางหมายเลขกำกับแบบนี้ค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ แบบ slow motion เล็กน้อยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของดวงตรามหาเดชรุ่นมหาบารมีมหาเดชที่รฤก 250 ปี กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ออกที่วัดอรุณราชวรมหาวิหาร เมื่อปี 2561 ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ